อธิบายหนักๆเลยเรื่องแรกคือกระเป๋าเงินดิจิทัลนะครับ คุณเศรษฐาบอกว่าเดี๋ยวเพื่อไทยนะครับจะให้คนไทยที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไป ได้จับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันใกล้บ้าน พร้อมเงินติดกระเป๋าที่รัฐจะแจกให้ทุกคน แต่เงินดิจิทัลนี้จะใช้จ่ายได้เฉพาะกับร้านค้าชุมชน และต้องอยู่ในรัศมีไม่เกิน สี่ กิโลเมตรเท่านั้น เงินดิจิทัลนี้จะมีอายุการใช้งาน หก เดือน และร้านค้าสามารถนำเงินดิจิทัลมาแลกเป็นเงินบาทได้กับธนาคารในภายหลัง เชื่อมั่นว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจ และเศรษฐกิจไทยจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งตั้งแต่ระดับชุมชนขึ้นไป และที่สำคัญยังพูดถึงเรื่องการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร ให้กลับมาเป็นระบบสมัครใจ ความสิ้นศรัทธาในเรื่องของสิทธิมนุษยชน อยากให้ทุกคนมีสิทธิเสมอภาคกันภายใต้กฎหมายเดียวกันด้วยไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับที่คุณเศรษฐานั้นได้ฝากความหวังไว้กับผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งสสทุกคนครับ